การท่าเรือ เอฟซี จะเปิดบ้านพบกับ พีที ประจวบนะครับ เวลา 19 นาฬิกานะครับคู่นี้ก็น่าสนใจนะครับโอ้เจอกันเนี่ยผมว่าเตะกันไฟแลบพอสมควร
ใช่เพราะสถิติเคยเจอกันมาทั้งหมด 12 ครั้งนะครับพี่โด
ครับ
ท่าเรือชนะ 6 เสมอ 3 และแพ้แค่ 3 นัด
ครับ
เจอกันล่าสุดในบ้านท่าเรือเนี่ย ท่าเรือยิงประจวบ 5-2 อ่ะ
อืม
ในเกมที่ผ่านมาที่แพสเตเดียมเมื่อฤดูกาลก่อน
ใช่นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคนคุมทีม พีทีประจวบก็เคยทำท่าเรือด้วยไหม
ใช่ ก็คือเป็นโค้ชโอ่งคุมแต่โค้ชบางนั่งประธานเทคนิคแล้ว
เออ
ก็คือนั่น ผู้อำนวยการอ่ะ
น่าใช่
ก็รู้ไส้รู้พุงกันอยู่แล้ว
โอ้โหรู้หมดนะครับผมทีนี้มาเจอกันเนี่ยโอ้โหศักยภาพตอนนี้นี่นะครับสำหรับท่าเรือต้องยอมรับว่าตัวดีเยอะ
แล้วผลงาน 3 เกมถือว่าโอเคยอดเยี่ยมเลย
ใช่ ใช่ครับผมคือตัวผู้เล่นในทีมเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับผม แฮมิลตันโซเลสนะครับโอ้โหนะครับแล้วนักเตะไทยอาบดินผาลาเงี้ยอะไรก็
เลสบาลอสทาเนลี่ วรชิตปฐมพล
คือ โอ้คือตัว
มันตัวทีมชาติอ่ะพี่โด
เออทั้งนั้นน่ะนะครับผมก็โดยรวมเนี่ยผมว่าศักยภาพเนี่ยมันเหนือกว่าอยู่แล้ว
เหนือกว่า
นะครับเพราะว่านครปฐมเนี่ยก็เป็น
ประจวบประจวบประจวบพีทีประจวบ
เอาประจวบ ประจวบก็คือเป็นทีมที่แบบว่า เขาเรียกอะไรเป็นนักเตะมากประสบการณ์
อ่าใช่ครับ
เล่นในลีกมานานอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มาเจอโหแล้วมาเล่นที่แพทด้วยนะ
แต่ประจวบเคยทำแสบเสมอบีจีนะพี่โด
อืม
แต่มันทำแสบกับท่าเรือหรือเปล่า
อันนี้ถ้ามาเล่นในบ้านของท่าเรือก็ลำบากนะครับแต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดนะครับฝนตกเนี่ยแหละ <laughs> เออฝนตกเนี่ยทุ่มตรงเนี่ย
แต่ถ้าเรามองที่ฟอร์มเนี่ยประจวบก็ถือว่าฟอร์มดีแต่ถ้าเกิดเรามองที่สถิตินะ
อ่า
ประจวบไม่เคยชนะท่าเรือในเกม เหย้าเลย
อืม
เกมเยือนไม่เคยชนะเกมเยือนเลยอาจจะเคยชนะเกมหนึ่งแต่นานมาแล้วแต่3เกมหลังสุดเกมเยือนเนี่ยแพ้ท่าเรือหมดเลย
โอ้โห ก็โดยรวมนะแต่ถ้าให้ถือหางก็คง
เจ้าบ้านนะ
ต้องเป็นเจ้าบ้านแหละนะครับผมเพราะว่าศักยภาพตัวผู้เล่นดีกว่า
อืม
นะครับผมถ้าหลังไม่เผลอนะ
ถ้าไม่พลาดเองนะผมมองอย่างนี้
ถ้าหลังไม่เผลอไม่พลาดนะผมว่า3 แต้มแน่นอน
เพราะถ้าเรือพี่ยกให้เลยว่าเกมลุกสุดยอดเกมรับนี่
นะครับ ใช่ โอ้โห
ต้องปรับอยู่
เกมรับต้องปรับต้องเหนื่อยหน่อยนะครับแล้วก็ต้องละเอียดนะครับผมเพราะว่าจะไป มั่วๆซั่วๆกับประจวบไม่ได้นะ
เพราะหน้าประจวบคือเดแลกับซามูเอลโรซ่านะ
โอ้โหนี่คือตัวจี๊ดเลยนะ <laughs> ตัวจี๊ดของไทยลีกอะต้องบอก
ใช่ ระวังให้ดีระวังให้ใช่มากประสบการณ์ด้วย
เออ ใช่ครับผมประมาทไม่ได้ครับจะไปปล่อยให้เปิดเข้าไปหรือว่าให้ลากเข้าไปเนี่ยโหเป็นลมนะ <laughs> ไว้ก่อน
ใช่ครับ
นะครับผมเพราะฉะนั้นนี่คู่นี้ก็ดูแล้วเนี่ยถือหางเจ้าบ้านไว้นิดนึงนะครับผมแต่ก็อย่าเผลอนะ
ใช่